ยากใช่ไหมคะ
ยาก
ดังนั้นนะคะ เฟิร์สจะสาธิตขอเชิญค่ะ
อุ่นใจขึ้นนิดนึงไม่ต้องไปดิ้นรนหาสูตรเองลำบาก
น้อยเขามีการสาธิตแต่ว่า pressure test คือทุกอย่างต้องเป๊ะ ไม่รู้ว่าแค่ดูอย่างเดียวมันจะทำได้หรือเปล่า
วิธีการทำนะครับจะต้องเริ่มจากการตั้งหม้อแรงดันเพื่อต้มตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้จะไม่ได้ต้มมาให้นะครับใส่เครื่องปรุงแล้วก็สมุนไพรไปตามสูตรที่อยู่ใน recipe นะครับแล้วก็นำหม้อเล็กอีกหนึ่งหม้อมาใส่น้ำเพื่อตั้งไฟเหมือนกันนะครับเพื่อเอาไปลวกผักชีในขั้นตอนที่ 3 ตอนทำน้ำมันนะครับ
ตอนนี้เฟิร์สเริ่มสาธิตก็อธิบายเน้นในจุดที่สำคัญสำคัญแล้วก็มีเตือนด้วยเตรียมทำชุดนี้ไว้ก่อนเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ทัน
ครับเดี๋ยวผมจะทำตัวแผ่นก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นน้ำสต๊อกที่ต้มเสร็จแล้ว150 กรัมแล้วก็นม100 กรัมจะใส่ผงวุ้นไป7 กรัมครับ ตั้งไฟเลยครับแล้วก็คนต้องคนตลอดจนกว่าเขาจะเดือดครับเพราะว่าเขาจะลงไปติดที่ก้นหม้อครับ
ก็พยายามชะโงกดู
นี่ก็ใกล้จะเดือดแล้ว
จดรายละเอียดที่สำคัญไว้อะค่ะ
พอตรงนี้เสร็จเราใช้กระบวยใส่ถาดครับวันนี้ผมจะทำ1กระบวยครับ ก็จะค่อยๆวนทำไปครับให้เขาบางที่สุดนะครับ
คิดว่ายากตรงอัตราส่วนถ้าวุ้นมันไม่เซ็ตตัวคือจบ
อันนี้ก็จะทิ้งไว้อย่างนี้แบบไม่ต้องแช่เย็นนะครับประมาณ5 ทีเขาก็จะเย็นแล้วครับแล้วก็เราก็จะนำวุ้นต้มยำมะแขว่นตัวนี้ครับใส่ตัววุ้นผงเนี่ยลงไป3ช้อนชาครับ
สัดส่วนของวุ้นเนี่ยถ้าเราตวงผิดมันจะกระด้างใส่น้อยรูปทรงไม่เสร็จตัวนี้แหละตัวดีเลย ยาก
คนแล้วก็เริ่มตั้งไฟได้เลยครับ ช่วงที่เรารอตัววุ้นผงเขาละลายนะครับเราก็มาหั่นตัวปลาเตรียมไว้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเตรียมตัวเห็ดลิ้นหมูกับหูหมูนะครับก็หั่นเป็นลูกเต๋าครับ ตัวลิ้นที่จะใช้เสิร์ฟนะครับผมจะใช้ตรงปลายลิ้นนะครับ
ยากที่สุดน่าจะเป็นตัวที่เราจะต้องเรียงแซลมอนแล้วตัวลิ้นหมูตัวเห็ดแล้วก็การจัดการกับวุ้นตัวหลักนะคะ
ตัวขั้นตอนในการทำวุ้นเนี่ยเราก็จะนำตัวน้ำเนี่ยครับมาคูดาวก่อนเพราะว่าเราจะใส่ลงไปโดยที่ไม่ให้ปลาแซลมอนสุกให้เขาแบบอุ่นๆครับเพราะถ้าร้อนเนี่ยใส่ลงไปปลาเขาจะเปลี่ยนเป็นสีขาวทันทีครับ
ขั้นตอนที่ยากที่สุดคืออุณหภูมิของตัววุ้นที่จะไม่ทำให้ปลาแซลมอนสุกคืออุณหภูมิมันต้องดีจริงๆ
เอาเห็ดอยู่ตรงกลางครับแล้วก็เป็นหูแล้วก็ลิ้นอยู่ข้างบน แล้วก็เริ่มใส่น้ำที่เดือด
เบลจะมองภาพรวมให้ออกว่าขั้นตอน 1 2 3 4 concept ของแต่ละขั้นตอนมันคืออะไร
ผมจะใส่ในถังน้ำแข็งครับ
อ๋อ
คือขั้นตอนมันเยอะมากแล้วมันก็มี step พลาดไปขั้นตอนหนึ่งมันจะทำให้ขั้นตอนต่อไปมันช้าทำให้ขั้นตอนสุดท้ายคือแบบวุ้นมันอาจจะไม่เสร็จ
วุ้นที่เซตตัวแล้วนะครับเราก็จะตัดความยาวก็จะเท่าๆกับตัวพิมพ์ครับ
บาง
ตัวนี้ก็จะได้เป็นเส้นครับ
ความเด้งดีจังเลย
ผงวุ้นมันทำได้เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ที่ยากที่สุดเป็นการทำวุ้นแผ่นถ้าใส่ส่วนผสมไม่ถูกต้องอ่ะไม่ได้ความบางในระดับต้นแบบแน่นอน
เมื่อทำทุกขั้นตอนแล้วนะครับทุกอย่างจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ
ฟังแล้วก็รู้แล้วว่ามันยากแน่นอนถ้าทำได้ครบไม่ยากแต่ถ้าผิดยากแน่นอนเพราะมันย้อนกลับไม่ได้
น่าจะโอเคอยู่พอไหวพอไหวทีนี้มันเหลืออย่างเดียวเลยว่าการจัดการเวลา อย่างเดียวเลย
จำรสชาติและจำรสสัมผัสไว้ให้ดีนะคะถ้าคุณพลาดเพียงขั้นตอนเดียวนี่จะเป็นวันสุดท้ายของคุณใน MasterChef Kitchen ค่ะ
บอกตัวเองเสมอต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้ไม่กลับบ้านแน่นอน
ในฐานะที่เฟิร์สเคยเป็นผู้เข้าแข่งขันมาก่อนด้วยนะครับมีอะไรอยากจะบอกทุกคนไหมครับ
ผมเคยยืนอยู่หลัง station นั้นครับผมรู้ว่ามันเหนื่อยครับ แต่อย่าเพิ่งท้อนะครับทำให้เต็มที่นะครับ
โอ้โหฟังแล้วได้กำลังใจเลยนะคะเพราะเขาก็เห็นใจหัวอกคนนี้เป็นคนแข่งอยู่ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีคุณได้เป็นมาสเตอร์เชฟแล้วคุณออกไปอยู่สู่โลกภายนอกมันทำให้คุณไปได้ไกลขนาดไหนเพราะฉะนั้นคืออันเนี้ยมันคือแรงบันดาลใจชั้นดีมากๆ
Haley Konya, H group.